นี่คือคนที่ซื้อเป็นคันรถเลยนะคะ คิดว่าน่าจะซื้อไปขายแหละประมาณนี้ กาแฟตรงนี้ขายดี กาแฟร้านนี้ขายดีมาก เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในโกดังของพี่ญาคนรุมนะคะ ว่าวันธรรมดานะคะ วันที่ 5 นะคะ ว่า คนจะเยอะหรือเปล่านะคะตอนนี้ตรงเคาน์เตอร์ก็มีการต่อคิวกันบ้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในกันนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรใหม่ ๆ มาบ้างเนาะช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะมีน้ำปลาร้าของพี่ญาแล้วก็น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้าผัด นี่ค่ะ มีให้ชิมด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นสินค้าของพี่ญานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะมีปลาทูนะคะข้าวเกรียบปลาทู จะมีขนมด้วยนะคะ โคตรหมูกรอบเป็นแพ็กเกจที่สวยมาก ที่15 บาทเองค่ะทุกคน
ปลาร้าไม่หมดเอาไว้ไหนล่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมูเค็ม หมูเค็มหมูฝอยนะคะ หมูหยอง ตรงนี้จะเป็นหมูหยองแพ็กเกจสีขาว นี่เป็นหมูสวรรค์นะคะ หมูสวรรค์ก็อร่อย มีกุ้งด้วยนะคะ เฮ้ย มีกะปิกุ้งเคย ปลาซิวทอดอบกรอบ100 บาทนะคะเนี่ย สินค้ายังหลากหลายเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วย ถั่วตัดขนมนะคะ ปลาทูหอม 4 ตัวนะคะ 4 ตัว 20 บาทค่ะทุกคน ไปทอดเนาะ หมูกระจก นี่ค่ะ หมูกระจก 150 บาทนะคะ ติดมันด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อน นี่ค่ะ กุนเชียง กุนเชียง กุนเชียงอบถ่านไม้ อ๋อ สินค้าใหม่หรือเปล่าเนี่ย จากนครราชสีมานะคะ ตัวนี้ 60 บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ กุนเชียงหมูอบถ่านไม้นี่ค่ะ ลำไยทุกคน350 บาทเองนะคะ นี่ลำไย ร้านพี่ญานะคะ350 บาท นี่ค่ะแล้วก็จะมีวิธีการทำให้ด้วยนะคะ ว่าต้มยังไงใส่เท่าไหร่ พี่ญาจะมีวัดปริมาณให้ด้วยอันนี้น้ำปลาร้าของพี่ญาขวดละ20 บาทนะคะทุกคน นี่เป็นน้ำปลาแท้นะคะตราเลิศทิพย์ค่ะขวดละ20 บาทนะคะ แล้วก็เงาะกระป๋อง ยกลังนะคะ 1,200 เองค่ะ โอ้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชิมได้
ให้ลูกค้าชิมนะคะ ใส่น้ำปลา ข้าวสวยๆนะคะ ให้ชิมได้แล้วจะรู้ว่า น้ำปลาร้า เป็นรสชาติยังไงเนาะว่าเค็มมากน้อยขนาดไหนนะคะ ของร้านนี้ หมึกกระตอยค่ะหมึกกระตอย350 บาทนะคะ ข้างล่างก็มีนะ ข้างล่างมีปลาหวานงาไม่งานะคะ น้ำพริกถ้วยละ10 บาท ซองละ15โอเค นี่ค่ะทุกคน ถ้วย
กล้วยไม่มี
แต่ถ้วยไม่มีใช่ไหมคะถ้วยไม่มีมีแต่ซองนะคะ
ข้างในนะกระปุกเยอะ
ซอง จ้า แบบนี้จะเป็นแบบซองๆนะคะ นี่ค่ะ มีหลายรสชาตินะคะ นรกปลา สีเขียวคือนรกปลานะคะ ส่วนสีม่วงนรกปลาหมึก สีส้มปลาแซลมอนค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกสินค้าได้นะคะทุกคน เยอะมากๆเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนเลือกเลยนะคะ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกตาแดงนะคะ ตาแดงปลาย่าง คือมีเยอะมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนสามารถมาเลือกได้นะคะ สินค้าของน้ำพริกของวิยามีหลากหลายรสเลยค่ะทุกคน ด้านในมีอีกนะคะ ด้านใน เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างใน
หนูว่าหนูไม่เกี่ยวอะไรที่เป็น
นะคะ โอ้เนี่ย มีทั้งมุมนี้นะคะ ก็มุมนี้นะคะ จุดปลาร้าเลยค่ะตรงเนี้ยน้ำพริกจุดของน้ำพริกเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน กระปุกละ35นะคะ3กระปุก105น้ำพริก มีหลากหลายรสชาตินะคะ ลูกค้าก็ยังเข้ามาอุดหนุนน้ำพริกกันอยู่นะคะ แต่วันนี้เท่าที่เห็นจะเป็นลูกค้าที่แบบซื้อไปทานเนาะอ๋อ มีลูกค้าที่แบบซื้อไปขายนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นคันรถเลย นะ ส่วนตรงนี้เป็นน้ำพริกแบบตักนะคะ แบบตักก็สามารถมาซื้อแล้วก็สั่งน้องเขาได้เลยนะคะ ว่าจะเอาครึ่งโลหรือ1โลนะคะ อันนี้เป็นสินค้าพวกขนมนะคะ ขนมของฝากค่ะ นี่ค่ะ สินค้าเต็มเชลฟ์เลยนะคะทุกคน หลากหลายมากๆ สามารถมาช็อป 20 บาทเองนะคะ มีสินค้าหลากหลายมากเลยค่ะทุกคน มีทั้งขนมทานเล่นนะคะ ราคาส่วนใหญ่ก็ประมาณ 20 บาทเนาะ นี่ อันนี้คือคนที่ซื้อเป็นคันรถเลยนะคะ คิดว่าน่าจะซื้อไปขายแหละประมาณนี้ มีหลายสีมากเลยค่ะทุกคน ปราสาทที่นี่สีสวยสวย เม็ดพองน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้มีกล่องละ100นะคะ กล่องใหญ่มาก พาไปเดินดูต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกบะหมี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ทุกอย่าง 20 บาทหมดเลยนะคะ 500 ซองราคา 1,800 ค่ะทุกคน นี่แพ็กเกจ โอเคเลยค่ะทุกคนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เย็นตาโฟก็มีนะคะ นี่ค่ะ เป็นกล่องแบบนี้เลย สามารถใส่ น่าจะใส่ไมโครเวฟได้ ข้าวตังนะคะ ข้าวตังพี่ญาคนรุม 30 บาทค่ะทุกคนค่ะ มีสาหร่ายต่างๆนะคะ ตรงนี้เป็นสามรสนะคะ แล้วก็หมึกกระตอย หมึกกระตอยสามารถชิมได้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นน้ำผึ้งเนาะ ขนมหลากหลายเลยค่ะ ปลาซิวทอดกรอบ3รส นะคะ นี่อะไรเอ่ย หอยลายทอดกรอบ หอยลายทอดกรอบนี่ค่ะ อร่อยมากนะตรงเนี้ย เราซื้อไปกินแล้วอร่อยมาก เอาไปใส่มาม่า <laughs> ขนมปังก็ยังมีอยู่นะคะทุกคน 20 บาทเองค่ะ เป็นฟรายปลาทู นี่ อันนี้ เป็นชีสเค้กนะคะ ไส้สับปะรดค่ะ อันนี้ก็อร่อย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย วีฟู้ดบิสกิตนะคะ สับปะรด นี่ก็ท้าตัวหนอนนะคะ จาก 120 เหลือ 95 บาทนะคะ นี่ค่ะ ใส่กล่องแบบโอเคเลยอะ ใหม่สดจากโรงงาน สินค้าในนี้จะ มีอย.หมดเลยนะคะทุกคน สินค้าได้มาตรฐาน มีคุณภาพเลยค่ะ กระปุกน่ารักมากๆเลยค่ะ มีหลายสีสันด้วยนะคะ มีหลายรสชาติด้วย มีรสชาติทุเรียนด้วยนะ มีรสชาติทุเรียนด้วยนะคะ มีหลายรสเลยอ่ะ กระปุกละ 55 บาทหมดเลยนะคะ ข้างล่าง เป็นขนมเหมือนเป็นสอดไส้อะค่ะ สับปะรดเอ้ย ทุเรียน นี่คืออะไรเห็ดเขย่า เห็ดเขย่า เห็ดเขย่าก็มา 25 บาท นะคะ 25 บาทเองนะคะ มีวันผลิต มีวันหมดอายุเรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่ ค่ะ นี่ปลากระป๋อง Fish Bite แพ็คละ130ค่ะ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า ปลาร้า น้ำปลาร้าปลากระพงหอมมากค่ะทุกคนร้านนี้ สวัสดีค่ะ ร้านนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศข้างในนะคะทุกคน วันธรรมดาคนก็จะมีประปรายนะคะ แล้วก็จะมีเยอะเป็นช่วงๆนะคะ แต่ก็ จุดที่เยอะที่สุดคือจุดน้ำพริกค่ะ <laughs> เมื่อกี้ที่พาไปดูมานะคะทุกคน ก็ยังมีคนรับสินค้าไปขายแล้วก็ซื้อไปทานนะคะ ถ้ายังไงก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ มาวันธรรมดาก็จะสะดวกเนาะ เวลาคิดเงินมันก็แบบรอไม่นานนะคะ ทุกคนดูเคาน์เตอร์แต่ละเคาน์เตอร์ก็ค่อนข้างแบบ ไม่ยาวแถวไม่ยาวค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นรูปต่างๆที่พี่ญาไปในรายการไป แล้วก็มีแบบคนดังนะคะ เข้ามาที่นี่เนาะ นี่เป็นกาแฟ ตรงนี้ขายดี กาแฟร้านนี้ขายดีมาก นี่ค่ะทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ ร้านนี้ ร้านน้ำยานะคะ ร้านน้ำยาต่างๆนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะทุกคน ถ้าออกจากโกดังพี่ญามานะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ แต่คนข้างนอกก็เยอะนะคะ เหมือนลูกค้าเขาซื้อของข้างในแล้ว เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาเดินหาซื้อของทานก่อนกลับบ้านข้างนอกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสินค้าต่างๆ ที่ทุกคนสามารถมาเลือกได้เลยนะคะ ทุกคนก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ขอจบก่อนแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวแวะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ ว่าวันธรรมดาจะเป็นยังไงบ้างเนาะนี่จ้ะ